ถ้าท่านอยากรู้ว่าจริงๆแล้วคุณภาพคอลลาเจนหรือคุณภาพผิวของท่านเนี่ยดีมากหรือน้อยเนี่ยให้สังเกตอะไร จริงๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดที่ทุกคนใส่หน้ากากเห็นชัดมากเลย สมมุติว่าถ้าท่านใส่หน้ากากออกไปแล้วนะ แล้วถอดหน้ากากออกมาหน้าเป็นรอยแบบลึกๆ แล้วทิ้งไว้นานๆกว่าจะหายอ่ะ อันนี้แสดงว่าเส้นใยคุณภาพคอลลาเจนผิวหนังคุณเริ่มมีการเสื่อมแล้วนะ ถูกไหม ถ้าเด็กๆใส่หน้ากากอ่ะ กดแป๊บเดียวพอปล่อย หน้านี่จะเป็นรอยอยู่แป๊บเดียวสั้นมากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะง่ายๆ บางทีคนนอนอยู่นี่ตื่นมาตะแคงผิดด้านนิดนึงนะ ตื่นมาหน้ายับอยู่ครึ่งวัน อันนี้โอ้โห อันนี้ต้องรู้ว่าคุณภาพของผิวคุณผิวมันบาง แล้วก็คุณภาพผิวไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ
อีกวิธีหนึ่งที่ดึงหนังมือขึ้นมานะครับ ถ้าดึงแล้วเนี่ยมันไม่หดกลับไปอย่างรวดเร็วมันยังตั้งอยู่นะอันเนี้ย
นี่มา วางเลยมายืนดึงดึงดึงแข่งกันเลย
อันนี้ผิวเริ่ม
ดูทีว่าของใครเด้งลงกลับไปดีกว่ากันเนี่ยมาแน่จริงมาดูเลยนี่ เห็นไหมของเราดึงมาก
<chuckles>
<laughs> ที่ก็ของพี่ก็ยังดึงอยู่